เฝ้าความคิด นะเฝ้าอะไรอยู่ก็เฝ้าความคิด ทำไมเธอทั้งหลายต้องเฝ้าความคิด เพราะว่า เหมือนคนเป็นไข้เนี่ยถ้าเราไม่เฝ้า นะไม่มีคนดูแล ก็จะไม่สะดวกนะ เพราะคนเป็นไข้นี่ จะหยิบจะฉวยจะไปจะเดินจะเหินก็ยากลำบาก ยิ่งไข้หนักนะก็ต้องดูแลเป็นพิเศษ คนที่มีความคิดหนักคิดมากนะคิดเยอะเนี่ยหรือว่าชอบคิดไปเองเนี่ยก็ต้องเฝ้า นะเพราะเป็น ถ้าเราไม่เฝ้ามันจะคิดเลยเถิดคิดเกินขอบเขตนะคิดไม่ตรงต่อความเป็นจริง หรือว่าคิดไปเรื่อยเปื่อยนะคิด เหมือนอาการไข้ที่กำเริบไม่มีคนดูแลก็กำเริบไม่มีคนให้ข้าวให้น้ำให้ยา นะคอยปฏิบัติดูแลก็จะ ลำบาก ความคิดก็เหมือนกันที่มันคิดยากคิดลำบากนะคิดไม่ค่อยออกคิดไม่ค่อยถูกคิดไม่ค่อยดีหรือว่าคิดแล้วจิตตกนะคิดแล้วฟุ้งซ่านคิดแล้วเครียด คิดแล้วเศร้าโศกวิตกหวาดระแวงกลัวกังวลสงสัยต่างๆคิดแล้วไม่ดีนั่นเองนะคิดคิดไปแล้วหยุดคิดไม่ได้ ก็ต้องดูแล เฝ้าเหมือนคนขับรถนี่แหละความคิดก็เหมือนรถที่วิ่งไปด้วยความเร็ว ถ้าคิดเร็ว คิดเร็วคิดมากนะคิดนานเกินไปเนี่ยก็จะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ายากลำบากก็จะ คิดผิดได้นะคิดผิดคิดพลาดนะเราคิดเงินคิดทองนี่แหละ ความคิดที่ใช้ในชีวิตประจำวันถ้าเราคิดผิดเราจะตัดสินใจผิดจะมีการสูญเสียทรัพย์สูญเสียเกียรติสูญเสียหน้าตาชื่อเสียง วงตระกูลหรือว่า ถ้าเป็นเรื่องของศีลธรรมก็สูญเสียศีลธรรมนะเสียสมาธิขาดสติหมดปัญญาอันนี้เพราะว่าความคิดนะคิดผิดก็จะตัดสินใจผิดพูดผิดทำผิด ท่านจึงให้เราเฝ้าความคิด เพราะจะได้ ตรงต่อ มรรคนะสัมมามรรคคือหนทางที่ถูกต้อง เพราะถ้าเราควบคุมความคิดแล้วนะความดำริต่างๆนะก็จะออกจากการไม่พยาบาทไม่เบียดเบียน นะคิดแต่มีเนกขัมมะเมตตากรุณาคิดแต่ทางที่ก่อเกิดประโยชน์ไม่ก่อเกิดโทษกับตัวเราเองและผู้อื่น เธอทั้งหลายต้องเฝ้าความคิดเพราะว่าถ้าเราไม่เฝ้าเหมือนไฟที่เราจุดนะตามป่าตามเขานี่แหละ ถ้าเราไม่เฝ้ามันมันก็จะลามไปเรื่อย ต้องคอยดับนะคอยควบคุมให้อยู่ในวงจำกัด ความคิดก็เหมือนกันบางคนชอบคิดนอกกรอบนะคิดในกรอบคิดเดิมๆคิดใหม่ๆจะคิดยังไงก็แล้วแต่เนี่ยก็ต้องเฝ้าความคิดไว้ด้วย ถ้าเราไม่เฝ้าความคิดนี่มัน เป็นอัตโนมัติเลยที่เราจะควบคุมไม่ได้นะ ไม่เหมือนเราหุงข้าวนะที่เราเสียบปลั๊กกดปุ่มมันก็จะสุกของมันเอง แต่ว่าความคิดเนี่ยเราไปบอกให้มันคิด มันไม่คิดเองอ่ะ มันจะคิด โดยที่ไม่มีเหตุผลนะ คิดโดยที่ไม่มีหลักความเป็นจริง คิดโดยที่ขาดหลักเกณฑ์หลักการและหลักธรรม ก็เลยให้เราเฝ้าความคิดนะ จะได้ควบคุมความคิดได้ จะได้ยับยั้งชั่งความคิดได้ จะได้ ตัด นะความคิดที่ไม่จำเป็น จะได้ลดละเลิกความคิดที่เกิดโทษเกิดทุกข์ ก่อให้เกิดความยุ่งยากลำบากกับตัวเราเองและผู้อื่น การเฝ้าความคิดเหมือนเราได้ คนเราทุกคนเนี่ย ความคิดเปรียบเหมือนเด็กอ่อน ต้องคอยดูแลทุกอย่าง ความคิดก็เหมือนกัน เราต้องคอยดูแลทุกอย่าง จะคิดไปทางไหน คิดเมื่อไหร่ คิดอะไรกับใคร คิดเรื่องใด คิดแล้วเป็นไงเนี่ย ก็ต้องดูให้ทั่วถึง ให้ทั่วถึง ไม่อย่างนั้นแล้วความคิดนั้นจะเป็นอันตราย เป็น ระเบิดเวลานะ เป็นดาบสองคม หรือว่าเป็นชนวนนะ เป็นทั้งชนวน เป็นทั้งไฟ ที่จะก่อเกิดเหตุและผลดีและไม่ดีให้กับตัวเราเองนะ เป็นทั้งเชื้อและ ไฟ ท่านก็เลยให้เราระวังเรื่องของความคิดนะ เมื่อเราระวังความคิด เราก็ต้องเฝ้านะ เฝ้าระวังจริงๆ เมื่อเราเฝ้าระวังความคิดได้ ความคิดนั้นก็จะไม่ก่อเกิดโทษ ความคิดก็จะไม่เบียดเบียนตัวเองและผู้อื่น ความคิดนั้นก็จะไม่เป็นไปเชื่อมให้เกิดกิเลสตัณหา เกิดอุปทานทิฏฐิอวิชชาต่างๆ ซึ่งความคิดนี้เองที่คนเรายุ่งยากอยู่ทุกวันนี้ คิดไปคิดมาคิดแล้วคิดอีกคิดเดิมๆคิดสิ่งใหม่ๆ คิดคนเดิมๆคิดเรื่องเดิมๆ ก็ มันเคยชินเกิดการตอกย้ำขึ้นมา คิดเรื่องยศตำแหน่ง คิดเรื่องเงินทองข้าวของเงินเดือน คิดเรื่องความรู้ คิดเรื่องงาน คิดเรื่องเงิน คิดเรื่องคน คิดเรื่องความรัก ความโลภ ความโกรธ ความหลง คิดไปสัปปะ คิดไปซะทุกเรื่องนะ คิดไปซะทุกแนว เพราะความคิดนี้เองคนเราก็เลยไม่มีความสุข คนเรามีความสุขเพราะว่า ไม่คิดมาก แล้วก็ไม่คิดอะไรไร้สาระเพ้อเจ้อเหลวไหล คนเราชอบคิดเวลาได้รู้ได้เห็นนะ ได้นึกได้คิด แล้วมันยินดีเพลิดเพลิน ยินร้ายเบื่อหน่ายเซ็ง หรือว่าอะไรเสียดาย หรือว่าเศร้าโศกทุกข์ยาก อันนี้ก็อยู่ที่ความคิดทั้งหมด มันจะคิดแบบเราเห็นตัวหรือไม่เห็นตัวก็แล้วแต่ คิดแบบรู้สึกได้หรือรู้สึกไม่ได้ก็ตาม หรือว่าคิดแบบเข้าใจได้หรือเข้าใจไม่ได้ก็ตามเนี่ย มันจะคิดของมันเอง แต่ถ้าเราเฝ้าเนี่ย มันจะอยู่ในภาวะที่ควบคุมได้ ในภาวะที่สามารถที่จะเบี่ยงเบนนะ ถ้าหากจะไปคิดแล้วกระทบกระทั่งเบียดเบียนเนี่ย เราก็ลดละเลิกได้ ก็เลยคิดนะ คิดให้เป็น เมื่อเราควบคุมความคิดได้นะเฝ้าความคิดเราก็จะคิดเป็นคิดถูกคิดดีนะคิดให้เกิดประโยชน์ ฉะนั้นเราทุกๆคนนะ เฝ้าระวังความคิดดีๆ จะได้ไม่เครียดจะได้คลี่คลายผ่อนคลายจะได้หายหวาดระแวงและวิตกคนเราเพราะไม่ควบคุมความคิดนี่แหละ นะก็จะวิตกหวาดระแวงลังเลสงสัยได้ จะลากไปหลงไปเลิกไปยึดติดไปก็เพราะความคิด ท่านก็เลยให้เราระวังเป็นพิเศษ ระวังความคิด คนเราถ้าคิดมากก็จะเอามากจะมีมากเป็นมากแต่ผลสุดท้ายนะความคิดนั้นไม่ใช่ว่าทุกคนจะคิดแล้วคิดดีคิดได้คิดมีคิดเป็นแล้วจะสมหวังกันทุกคน แต่มันอยู่ที่ว่านะสติปัญญาความรู้ความสามารถหาได้อยู่ที่ความคิดอย่างเดียวไม่ ท่านก็เลยให้เราระวังเรื่องของความคิดเพราะความคิดเนี่ยมันจะเป็นสังขารก็ได้เป็นมโนสังขารเป็นจิตสังขารก็ได้เป็นมโนกรรมก็ได้ นะหรือว่าเป็นมารก็ได้เป็นพระก็ได้เป็นอะไรก็ได้เป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกก็ได้เพราะว่ามันสามารถแปรเปลี่ยนนะบางคนคิดรักสัตว์นะหมาแมวสุนัข รักสารพัดสัตว์สารพัดคนสารพัดสิ่งวัตถุต่างๆรักไปซะทุกอย่างความรักความใคร่ความผูกพันนี่แหละทำให้เกิดความน้อยเนื้อเสียใจทำให้เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ ก่อให้เกิดความยุ่งยากลำบากในชีวิตแต่ละเรื่องแต่ละขณะแต่ละคนแต่ละสิ่ง อันนี้ก็ต้องควบคุมระวังเป็นพิเศษในเรื่องของความคิดกันทุกคนนะ จะได้ไม่ยึดติดจะได้ปล่อยวางจะได้ว่างไม่วุ่นวายจะได้สงบไม่ฟุ้งซ่านจะได้ นิ่งไม่หวั่นไหวจะได้เยือกเย็นไม่เร่าร้อน ก็เกิดจากความคิดทั้งหมดเพราะความคิดเนี่ยเป็นของสำเร็จรูปนะคิดพลาดก็พลาดเลยคิดผิดก็ผิดเลยท่านก็เลยให้เราระวังนะเพราะถ้าคิดแล้วมันต่อเนื่องมันก็ไม่จบไม่สิ้นสักทีก็ต่อเวรก่อกรรม นะมีวิบากมีเจ้ากรรมนายเวรมีมารเข้ามาสังเกตดูคนที่คิดหนักคิดมากคิดไกลเนี่ยก็จะมีมาร มีเจ้ากรรมนายเวร นะมีวิบากมีกรรมมาตัดรอนมีแต่เรื่องอันนี้เพราะเราไม่ได้คิดอยู่ในปัจจุบันปัจจุบันการที่เราเฝ้าระวังความคิดในปัจจุบันเนี่ยทำให้เราก้าวไปทีละก้าวอย่างมั่นคงปลอดภัยและอบอุ่น แล้วก็ระมัดระวังเป็นพิเศษไม่ประมาท ซึ่งก็ก่อให้เกิดความไม่ เสื่อมไม่เกิดโทษไม่เกิดทุกข์นะก่อเกิดแต่สิ่งดีงาม ฉะนั้นให้เราทุกๆคน เฝ้าระวังความคิดดีๆ จะได้คลี่คลายผ่อนคลายนะจะได้ไม่เป็นทาสของความคิดเพราะถ้าเราคิดผิดเราจะต้องตกเป็นทาสมันในภายหลัง เราก็เลยให้มา
ขณะนี้เป็นเวลาแปดนาฬิกา
คิดให้ถูกไปเลยจะได้ไม่ต้องมาแก้ไขทีหลังกันนะให้มันแล้วๆไปเลย มาคิดให้แล้วๆไปก็ต่อเมื่อเราเฝ้าความคิดนะสุขขังเสติทุกๆคน